อัลโลไฮไฮทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม My Little Pony นะคะ วันนี้ก็รออีเวนต์ใหม่มากันนะคะ จะเห็นว่าตรงนี้กำลังก่อสร้างเป็นนาฬิกาทรายอยู่นะคะ รออีเวนต์อันนี้นะคะ ซึ่งเป็นอีเวนต์ใหม่ แล้วก็จะมีตัวอะไรก็ไม่รู้ที่คอยาวๆมานะคะ วิญญาณแห่งป่าใช่ไหม ฮู้ตื่นเต้น ไม่รู้จะเป็นอีเวนต์ประเภทไหนนะคะ ก็มาตื่นเต้นกับอีเวนต์ด้วยกัน ตอนนี้เป็นเวลา ห้าโมงห้าสิบแปดนาทีนะคะ อีกสองนาทีอีเวนต์จะมา quest เป้าหมายของเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้ เราสะสมเพชรได้เกือบแปดร้อยเม็ดนะคะ ไม่รู้ว่าจะพอซื้อผู้ช่วยในอีเวนต์นี้ไหม ก็ต้องมาดูกันอีกที นี่ quest เป้าหมายเราจะบอกว่าสะสมเหรียญตาใกล้จะครบ หนึ่งหมื่น เหรียญแล้วนะคะ ใกล้จะได้ถึงเวลามาแลกของในนี้สักทีนะคะ ทั้งร้านค้าแล้วก็ตัวละคร แล้วก็อีเวนต์ต่างๆก็ไม่ได้ทำนะคะ เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่เรามีแล้ว เราก็เลยไม่ได้มาแตะ ทั้งอีเวนต์มินิเกมท้องฟ้า แล้วก็อีเวนต์โซเชียลมินิเกมจับคู่นะคะ อีเวนต์มินิเกมจับคู่เป็นอะไรที่เบื่อมาก เราโคตรไม่ชอบเลย แล้วก็อีเวนท์ที่ผ่านมาใช่ไหม เป็นเรื่องราวของร้านตัดผม แล้วก็ผ่านไปได้ตัวละครครบเนาะ ทุกคนก็คงได้ครบกัน เราไม่ค่อยได้ตอบเมนต์ เพราะว่าติดไปต่างจังหวัดนู่นนี่นั่นนะคะ วุ่นวายมากเลย แล้วก็ไม่ค่อยได้มาตอบคอมเมนต์เลย ก็ขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวจะตามไปตอบคอมเมนต์ทุกคนนะ มันไม่ค่อยได้เข้ามาเช็ค YouTube เลย ตอนนี้ก็เหลืออีกหนึ่งนาทีแล้วนะคะ อีเวนต์จะมา เราจะยังไม่กดบูทนะคะ เพราะว่าจะเผื่อเอามาใช้ในการกดตอนที่อีเวนต์มา แล้วก็ต้องเร่งเวลาให้ตัวละครเรามันไปทำ quest ให้เสร็จ มาแล้วทุกคน อุ้ยทุกคนดูสิ ตรงเนี้ยมันเป็นรูปอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ที่มีถังแล้วก็ขยับได้นะคะ น่ารักมากเลย เป็นของตกแต่งหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน ยี่ห้าเริ่มทริปตั้งแคมป์คิวตี้มาร์กกันเลยทุกคน เย้ ป่าหางขาวในช่วงนี้ของปีสวยมากเลย ใช่ ถ้าเราตั้งแคมป์กันข้างนอกนี้ได้ทั้งเดือน แทนที่จะเป็นแค่ช่วงสุดสัปดาห์ก็ดีสิ งั้นเราตั้งแคมป์กันตรงนี้ดีไหมสาวๆ ฉันจะแขวนอาหารไว้บนต้นไม้ เราจะได้ไม่ต้องกังวลว่าจะโดนบัคแบร์ขโมยอาหาร เหมือนครั้งหนึ่งที่เราลืมเรื่องนั้นไป ตอนนั้นเครียดสุดๆเลย นี่ เย้ เป็นอีเวนต์สิบวันนะคะทุกคน เล่นเหมือนเดิม อ่ะ ข้ามดีกว่าเนาะ เพราะว่าทุกคนน่าจะเล่นเป็นกันแล้วส่วนใหญ่นะคะ ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ก็ศึกษาไปพร้อมกันเลยนะคะ มันเล่นง่ายๆ ก็คือเก็บเหรียญวิเศษ ให้มันได้จำนวนตามพลังที่แนะนำนะคะ ดูตรงที่พลังรวมของเรากับพลังที่แนะนำ ถ้าพลังที่ ถ้าพลังรวมของเรามันเยอะกว่าพลังที่แนะนำหรือเท่ากับพลังที่แนะนำก็สามารถจัดการบอสไปได้เลยนะคะ แล้วก็เก็บเหรียญวิเศษนะคะ มาอัพอุปกรณ์ฮีโร่นะคะ ตรงพลังทีมตรงนี้ นะคะ ยิ่งอัพพลังรวมเรามันก็จะเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ผู้ช่วยจะเป็นตัวช่วยเพิ่มพลังนะคะ โอเค เราจะมาสู้บอสขั้นที่หนึ่งกันเลยนะคะ เนื่องจากว่ามันผ่านเร็วเพราะว่าเรามีผู้ช่วยครบนั่นเองนะคะ อุ้ย จิ้มเพลินนะคะ ไปสู้บอสกัน บอสตัวแรกก็เป็นบัคแบร์เลยนะคะ ตอนที่เรามีบัคแบร์นะ เราคิดว่าบัคแบร์จะอยู่ในบ้านหลังที่ดูแบบแปลกตาเป็นถ้ำอะไรประมาณนี้ที่ไหนได้อยู่บ้าน เดี๋ยวเราให้ดูบ้านบัคแบร์แล้วกัน มันเป็นบ้าน บ้านที่ไม่ควรให้บัคแบร์อยู่อะ ตัวดำเนินเรื่องเป็น Sweetie Belle เอ่อ เดี๋ยวเราจะไปดูชุด Sweetie Belle ด้วยนะคะ เอ่อ ขั้นแรกได้รับ boost เอ็กซ์ พี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้หลังจากที่เราได้รับ boost แล้วมันจะกดใช้เองอัตโนมัตินะคะ ให้พยายามขยันเล่นจะได้เพิ่ม เอ็กซ์ พี เยอะขึ้นนะคะ เป็นคูณสอง โอเค นี่ จุดตั้งแคมป์เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ใครอยากออกไปสำรวจบ้าง อ่า ฉันอยากสูดกลิ่นธรรมชาติอันหอมหวานระหว่างเส้นทางจะแย่อยู่แล้ว เออ ใช่ ว่าแต่คนอื่นๆรู้สึกไหมว่าธรรมชาติแถวนี้กลิ่นไม่ค่อยดีเลย กลิ่นเหมือนกระดาษห่อเบอร์เกอร์ฟางกับหมากฝรั่งเก่าๆ นั่นมันกระดาษห่อเบอร์เกอร์ฟางกับหมากฝรั่งเก่าๆจริงๆ แล้วก็ขวดน้ำอัดลม แล้วก็แกนแอปเปิล คนมักง่ายพวกนี้กล้าดียังไงถึงทิ้งของจากบ้านฉันเรี่ยราดแบบนี้เนี่ย สาวๆ เราต้องทำความสะอาดป่านี้กันนะ ถ้ามีโอกาสเราไปขอให้คุณเชลิลีช่วยจัดทัศนศึกษา เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนได้มาช่วยกันเก็บกวาดขยะไปกับเราเถอะ อ่า ผู้ช่วยเป็นเพื่อนๆนะคะ เราก็มีครบอีกเหมือนเดิม ก็น่าจะผ่านขั้นนี้ชิวๆนะคะ แต่ระหว่างนี้ก็ต้องรอนะคะ ไอ้ช่องเล็กๆที่เป็นรูปตัวละครน่ะ มันจะเป็นช่องเล็กช่องใหญ่ใช่ไหม ช่องเล็กคือเราต้องปราบลูกสมุนนะคะ ช่องใหญ่ถึงจะเป็นตัวบอสนั่นเอง ซึ่งบอสขั้นที่สองเป็นครูเชอรี่ลีนะคะ รางวัลเป็นเพชรสิบเม็ด เราจะมาดูขั้นที่สามกัน ว่าเป็น อ่ะ ทำไมโหลดช้า อ๋อ มันแนะนำให้เราไปดูส่วน community ก่อนนะคะ งั้นก็ไปดู community ก่อนละกัน รางวัลเป็นใครอะ เจ้าหน้าที่ทะเบียนร่าเริงนะคะ แล้วก็มีอวตารหายากเป็นรางวัลที่สอง อวตารน่ารักมากทุกคน มาดูซิผู้ช่วย โอ้โห ผู้ช่วยเราขาดเยอะมาก อาจจะต้องได้ใช้เพจซื้อผู้ช่วยนะคะ มีแต่ผู้ช่วยที่ตัวคูณน้อยๆทั้งนั้นเลย อ่า มาดูรางวัลขั้นที่สามนะคะ รางวัลขั้นที่สามเป็นกรอบหายาก อุ๊ย กรอบน่ารักมาก ขั้นที่สี่วิญญาณแห่งป่า คิดว่าน่าจะเป็นร้านค้า ขั้นที่ห้า นักลอกเปลือกไม้กำยำ อื้อหือ ตัวละครธรรมดามาก พนักงานต้อนรับของฟิลที่ลิส แล้วก็รางวัลขั้นสุดท้ายวิญญาณแห่งป่า โอ้โห ตัวคอยาวนี้เป็นวิญญาณแห่งป่านะคะ รางวัลน่าสนใจสำหรับเรานะคะ มีแค่วิญญาณแห่งป่ากับกรอบรูป รางวัล community ก็ธรรมดาแหละ ใครอยากสู้ก็สู้ แต่เราก็จะสู้เท่าที่ไหวนะคะ นี่ไงขึ้นแล้ว นี่ไงมีรางวัลคอลเลกชันด้วยทุกคน มาละ เราต้องกดตรงนี้เหรอ นี่ไงมีสองคอลเลกชัน เราก็ว่าอยู่มันแปลกๆ อีเวนต์ใหญ่มาทั้งทีมันไม่มีได้ยังไง นี่ไงราคาคอลเลกชันนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ จะได้โพนี่นักเรียนตรงต่อเวลานะคะ เซตนี้ แล้วก็อีกเซตหนึ่ง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ อืม ตัวละครไม่ค่อยน่าสนใจเนาะทุกคน ช่างไม้อเนกประสงค์ ก็อาจจะไม่ได้ซื้อนะคะ ในคอลเลกชันที่เป็นเซตผู้ช่วยเนาะ เราจะซื้อผู้ช่วยรางวัล community ดีกว่า นี่ไง Silver Spoon อนาคต ห้าร้อยสี่สิบ แล้วมีใครอีก Silver Spoon อนาคต แล้วก็ เอ้า เราเผลอกดเข้ามาเล่น ก็ต้องไต่แรงแล้วแหละ วิธีไต่แรง community นะคะ ก็อย่าไปกดไอ้พวกระเบิด หรือว่าตัว ตัวเวลาสีเขียวอ่ะ มันช้า เราแนะนำให้กดตัวเวลาสีม่วงดีกว่า เนี่ย สีเขียวอย่าไปกดเลย มันทำให้ช้าเสียเวลานะคะ ก็กดแม่เหล็กได้ มันจะช่วยดูด แต่ว่าเวลาเขียวอย่าไปกดละกัน เวลาเขียวกับเวลาม่วงเนี่ย มันจะขึ้นมาแค่ครั้งละหนึ่งเท่านั้นนะคะ ก็ใครผ่านไปแล้วมันก็จะไม่มาอีก ก็เล่นไปเรื่อยๆ เล่นครั้งแรกจะมีเพชรมาด้วยนะคะ ครั้งต่อไปก็จะไม่มีเพชร หมายถึงครั้งแรกของแต่ละตัวผู้ช่วยนะ แต่อวตารน่ารักมาก อวตารน่าสนใจกว่าตัวละคร แต่ได้ตัวละครมาก็ดีเหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่ารอบนี้เราจะติดท็อปร้อยไหม เพราะว่าช่วงนี้ก็ติดเกมอื่นด้วย กลัวตัวเองไม่มีเวลาเล่นเหมือนกัน แต่ว่ารางวัลขั้นสุดท้ายอะน่าสนใจนะคะ รางวัล อ่า อ๋อ ตัวนี้ สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ น่าสนใจ แล้วก็ตัวนี้ สี่ร้อยสิบสาม บวก สี่ร้อยห้าสิบ เป็น แปดร้อยหกสิบสาม แต่เรามีเพจแค่ เจ็ดร้อยห้าสิบห้า โอ้ มีว่าอยู่ทำไมมีตัวละครแม่ๆมาขาย มันคือวันแม่นี่เองนะคะ ใครยังไม่มีตัวไหนก็ไปซื้อ แต่เราอะเน้นตัวผู้ช่วย community ก่อน เพราะว่าเพชรก็ไม่ได้เยอะนะคะ เจ็ดร้อยเนี่ยถือว่าไม่เยอะ ต้องมีสักพันขึ้นถึงจะซื้อ ถึงจะแบบน่าเข้าไปลงทุนในการซื้อตัวแม่ๆ นี่ไงตัวสปอยลิสก็เป็นแม่นะ ตัวเนี้ย สามร้อยสามสิบ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ทีหลัง งั้นเราจะซื้อ เอ่อ Silver Spoon นะคะ เพราะว่าเป็นผู้ช่วยคูณเจ็ด ซื้อเลยนะคะ นี่ อ้าว มีบ้านอยู่แล้วเหรอ น้องอยู่บ้านหลังนี้ นี่ไงตัวเล็กนะคะ แต่นี่เป็นร่างอนาคตก็เลยตัวใหญ่ นี่ไง ดูไซส์สิห่างกันเยอะมากเลยนะ นี่ Silver Spoon สีสวยนะ สี สีเทา นี่ไง ได้ Silver Spoon มาแล้วนะคะ มีผู้ช่วย แล้วตอนนี้ก็เหลือเพชรแค่ สองร้อยสิบห้า เม็ด ค่อยสะสมใหม่ละกันนะคะ น่าจะซื้อตัวละครได้อยู่ ได้เพิ่มอยู่ ตัวละครผู้ช่วย community ไหนขั้นที่สอง เราปราบลูกสมุนได้หรือยัง เหลืออีกสองตัวนะคะ ระหว่างนี้ก็อัพพลังไปก่อน นี่ พลังแปดสิบละ เราคิดว่าน่าจะจัดการบอสขั้นที่สองได้ จะได้เพชรมาเพิ่มอีกสิบเม็ด ระหว่างรอมันปราบลูกสมุนนะคะ เราก็จะมาดูชุดของ Sweetie Belle ดีกว่า นี่ปกติเราใส่ชุดให้ Sweetie Belle เป็นชุดนี้นะคะ ซึ่งมีอยู่ชุดเดียว แล้วทีนี้ Sweetie Belle ก็ได้มาเป็นตัวดำเนินเนื้อเรื่องในอีเวนต์ใหญ่ ก็จะได้ชุดแล้วนะคะ ชุดขั้นที่หนึ่ง อุ้ยชุดขั้นที่หนึ่งก็น่ารักนะ มีดอกไม้เล็กๆติดผม น่ารักมาก นี่ขั้นที่สอง เป็นชุดที่อยู่ในรูปอวตารเนาะทุกคน น่ารักมาก ขั้นที่สามล่ะ เอ้ย ขั้นที่สามก็ใส่หมวกเหมือนกัน ไม่แน่ใจละว่าชุดในรูปอวตารเป็นชุดขั้นไหน ขั้นที่สี่ก็ใส่หมวกเหมือนเดิม แต่ว่ามีหญ้ามาปกคลุมตัวเองเพิ่มนะคะ น่ารัก ชุดน่ารักมาก ต้องเล่นให้ถึงเลเวลเจ็ดสิบเจ็ดนะทุกคน อย่าเพิ่งยอมแพ้ เพราะชุด Sweetie Belle น่ารักมาก เราคิดว่าจัดการบอสได้แล้วแหละ นี่ไงพลังแนะนำแค่สามสิบแปดเองนะคะ พลังรวมเราเยอะกว่า ไปจัดการบอสขั้นที่สองกัน แต่ว่าให้เพชรน้อยจัง น่าจะให้เพชรสักยี่สิบเนาะ ทุกคนว่าไหม ที่พลังเราเยอะก็เพราะว่าเรามีผู้ช่วยครบนะคะ ขอบคุณที่มานะโพนี่ทุกตัวเราซาบซึ้งมากที่พวกเธอมาช่วยทำความสะอาดป่าหางขาว งั้นก็มาเริ่มเก็บขยะกันเถอะ ขยะงี่เง่านี่ ทำไมเราต้องเป็นคนเก็บด้วยเนี่ย ฉันไม่ได้ทิ้งขยะพวกนี้สักหน่อย และถ้านี่ไม่ใช่ความผิดของฉัน ฉันก็ไม่ควรต้องเป็นคนรับผิดชอบสิ แต่แค่เพราะเราไม่ได้เป็นคนทำให้เกิดปัญหา ไม่ได้แปลว่าเราไม่ควรแก้ปัญหานี่ ฟังนะ ซิลเวอร์สปูน ป่านี้เป็นของโพนี่ทุกตัว และนั่นแปลว่าเราทุกตัวต้องทำทุกอย่างที่จะทำได้ เพื่อรักษาความสวยงามของมันเอาไว้ นี่ ไดมอนด์เทียร่านะคะ พูดถูก รอบนี้นะคะ ขั้นที่สามเรามีผู้ช่วยสองตัวนะคะ ขาดน้องตัวนี้ไป โพนี่นักเรียนช่างสังเกต แต่ก็จะไม่ซื้อเพิ่มนะคะ รางวัลจะได้กรอบรูปแล้ว น่าจะได้ใช้วันนี้แหละมั้ง อ่า เดี๋ยวเราพาไปดูบ้านบัคแบร์นะคะ บ้านบัคแบร์นี่ไง คือโรงพละศึกษานะคะ เป็นบ้านแบบนี้เลย แล้วตัวบัคแบร์อยู่ไหน อยู่นี่นะคะ น้องจะยืนกอดอกตลอดเวลานะคะ นี่ อยู่ในคอลเลกชันโจรใจกล้านะคะ ซึ่งเรามีตัวเดียวคือบัคแบร์นั่นเอง ตัวอื่นยังไม่มีนะคะ โอเคทุกคน งั้นคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ มาอัปเดตอีเวนต์ให้ดู แล้วก็อย่าลืมเข้าไปเล่นให้ผ่านกันนะทุกคน ชุด Sweetie Belle มันสวยมาก แล้วก็รางวัลขั้นสุดท้ายมันเลิศมากนะคะ เป็นวิญญาณแห่งป่า กรอบรูปก็สวยนะทุกคน เออ แล้วก็รางวัล community ใครสู้ได้ก็สู้ ใครสู้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็เล่นเอาเพชร เอากรอบ เอาอวตาร เอ้ย เอารูปอวตารก็ได้นะคะ งั้นคลิปวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย ขอให้ผ่านกันเยอะๆทุกคน มาเล่นด้วยกันนะคะ